สวัสดีครับมื้อนี้หมอรวยพามาตามในทางของอาจารย์สมหมายนะครับ ในงวดวันที่ยี่สิบสี่นะครับลาวเพิ่นให้เข้าแปดเก้าข้างหน้าทางอุบลนะครับแล้วก็เลขวิ่งหกนะครับเข้าเต็มๆคือเก่านะครับเลขวิ่งเพิ่นแม่นมากนะครับสิบกว่างวดมาแล้วนะครับ ประมาณสิบหก สิบเจ็ดงวดนะครับหลุดงวดหนึ่งเนาะตามต่อสำหรับแนวทางของอาจารย์สมหมายในงวดวันที่ยี่สิบเจ็ดกันเลยครับ
อันวิกลังหันเนาะ
ครับ
เดี๋ยวผมเขียนสมุดไว้อยู่ อันนี้มันอันนั้นเด้
อาจารย์
อัน มันบ่แม่นมีกันอันนั้นอยู่บ่ของข่อยว่าหันเจ้าเบิ่งดูเก้าแปดเด้เนาะ
ครับผมเดี๋ยวกันอาจารย์
เออเก้าแปดกับอีหยังเนาะ
โอ้
กันเก้าแปดกันเก้าแปดกับหกเก้าแม่นบ่
เดี๋ยวอาจารย์กำลังหากัน โอ้แม่นแม่นอาจารย์
ครับครับ
หกหกเก้าแปดเก้า
เออแปดเก้าเก้าแปดนี่ล่ะเขาได้ทั้งอุบลท่าน
เลขวิ อืมได้อุบลเนาะอาจารย์เนาะ
เออได้เท่าได้แต่โบราณนี่
ส่วนเลข เลขวิ่งเขาได้อาจารย์เลขวิ่งหก
แปดเขาก็วิ่งเขาก็ได้วิ่งหกเขาก็ได้วิ่งแปดก็ได้ทั้งอุบล
ป้าแต่ว่าได้สองตัวที่เข้าตัวอาจารย์
เออสะไอเฉพาะวิ่งหันได้สี่เด้ง
ที่เด้ง
เอ้าบนล่างนี้
ครับแน่นอนเลยอาจารย์แน่นอนแน่นอน
เออแล้วก็ประกบก็ได้อีกอันนี้ประกบแปดเก้าเก้าแปดเขาโหสนั่น
ครับ เอ่อ เอฟ ซี ทางอุบลก็สามารถซื้อน้ำอาจารย์เลขอุบลได้เนาะอาจารย์เนาะซื้อด้านหน้าเนาะ
ครับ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 แตก
ครับเพราะว่าบาง
ไอ้สี่เด้งแล้วก็ประกบอีก
ครับ
ประกบเขาก็ได้ผู้ละห้าสิบผู้ละยี่สิบผู้ละร้อยก็มี
ผู้คน
พอมันออกล่างนี้อันนี้เก้าเปลี่ยนทัน
ครับผม ผู้คนเพิ่นก็สิบ่เข้าใจว่าเลขอุบลเลขจังไดอะนะ
เมนเมนเอาหัวเอาถ่ายครับ
ทางอุบล
สองไอ้
โอ้
สองตัวทั้งหัวแล้วก็สองตัวทั้งถ่ายผู้มากลางเล่นก็ได้คือกันนะอุบลเล่นในเมื่ออุบล
อืม โอ้อุบลเลขเฮาหน้าเลขเฮาท้ายเนาะอาจารย์เนาะ
เออบางคนเขาขวบว่ากลางก็ได้มีปัญหาอุบลได้ทุกสไตล์
อืม <laughs> นะครับ มันก็โอ้ เอฟ ซี ก็ มันเทิง เทิงจับคู่เทิงไอ้เลขเด
วิ่ง
เลขวิ่งอีกนะครับสำหรับอาจารย์สมัย
เออ ลูกวิ่งก็ได้หกก็ได้ล่างแปดก็ได้ล่างอันนี้
ครับผมโอ้สุดยอดเลยครับอาจารย์
เออ เออเออครับครับ
เอ่องวดวันที่ยี่สิบเจ็ดนาะครับเนาะตำลาว
ครับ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 
อืม ตำลาวยี่สิบเจ็ดนะครับโอ้นะครับ
อ่าเก้ากับเจ็ดเด้อล่างบน วิ่ง
วิ่งวิ่งนะอาจารย์เนาะ
ครับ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 
เก้ากับเจ็ดป่ะครับอาจารย์
เก้ากับเจ็ดครับ
เก้ากับเจ็ดนะครับ วิ่งรูดเหมือนเดิมคือเก่าเด้อนะครับ
ครับ
อืม
ครับ
สามารถซื้ออุบลได้พร้อมเนาะอาจารย์เนาะ
แม่นได้เบิดสไตล์ของผมได้เบิด
<laughs> เออ
ได้เบิดเลย กินทั้งสองทางสองเด้งสามเด้งสี่เด้งเข้าไปได้เบิด
ครับผมโอ้สุดยอดเลยครับอาจารย์
เออ
จับคู่ยังครับอาจารย์วันนี้
เออประกบคู่บ่
ครับผม
ประกบคู่ก็สิมีเก้าห้าเก้าศูนย์
เก้าศูนย์นะครับ
อืม เก้าห้าเก้าศูนย์แล้วก็เจ็ดเจ็ดหนึ่งเจ็ดเก้า
เจ็ดหนึ่งเจ็ดเก้า
ครับ สิตัวกันเด้อหมอรวยครับ
ครับผม
ตัวกันนี่สิมีเก้าหกกับเจ็ดศูนย์
เก้า หกเจ็ดศูนย์
ครับครับครับ
เป็นชุดกันนะอาจารย์นะคือเก่านะครับ
ชุดกันครับอ่า
ตัวนี้ชุดกันมาแรกเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
<laughs> เออ
อ่ะ วงกลมเด้อหมอรวยครับ
ครับผม
เพราะว่า หกกับเก้ามันเที่ยวดูเนาะ
ครับผม
เป็นเลขเที่ยวดูเอากะ วงกลมเก้าห้ากับเก้าศูนย์เด้อ
ครับผม
เลขเก้ามันเที่ยวดูหลายช่วงนี่มันลงล็อกมันเที่ยวดู
อืม ครับเที่ยวดูเนาะอาจารย์
เออเดี๋ยวหกเดี๋ยวเก้าเดี๋ยวหกเดี๋ยวเก้าอยู่มันแล่น ขนาดเลยช่วงนี้
ครับก็ซื้อง่ายเนาะผู้ใดดักทางถึงเนาะอาจารย์เนาะ
หนีจากหกจากเก้าบ่ได้กินเด้อ
ช่วงนี้ว่าอาจารย์
เออบอก เอฟ ซี เบิดทุกว่าเนี่ยหนีจากหกจากเก้าเนี่ยคือจบเลย
อืม ครับเก้าศูนย์กับลืมหกศูนย์เนาะอาจารย์เนาะดีเด้ออ่า
แม่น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 กันก็ได้ครับหมอรวยหมอรวยลงก็ได้กันก็ได้
เออครับผม ลง
หกกับเก้ามันปีนหัวได้ตลอดเนาะ
ครับผม เพราะมันแรงคืออาจารย์ว่าไปช่วงนี้
เออมัน
หกกับเก้า
เออเออมันเรียนเสมอเสมอต้นเสมอปลายเลย
ครับ
หกกับเก้า
กันน้ำแน่เนาะครับผม
ครับครับ
ก็ถือว่าแนวทางอาจารย์
ครับครับครับ
สมหมายให้มาแล้วเด้อนะครับในวันนี้ถือว่า
สิบเจ็ดงวดแล้วล่ะสิบเจ็ดสิบแปดงวดแล้วล่ะ
ครับผม <laughs> โอ้ยนะครับ
สถิติเว้นเว้นเว้นก็เว้นงวดเดียวหั่นนะ
ครับผม อืมนี่เป็นวันเดียวเนาะอาจารย์เนาะ
อืม เออก็เว้นงวดวังพ่อเจ้าเสียหั่นล่ะ
เสียเนาะ ครับผม พอเสียแล้วก็เข้ามาเลยเนาะอาจารย์เอาบ่เลยทวนอีกทีหนึงเด้ออาจารย์
ครับครับ เออพอดีไล่เลย
ครับ เดี๋ยวทวนอาจารย์ฟังก่อนหามันหามันถือบ่ถือนะครับเนาะ
ครับใช่ ครับ
วิ่งเก้ากับเจ็ดเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ ครับ
จับให้เป็นเก้าห้าเก้าศูนย์ เจ็ดหนึ่งเจ็ดเก้านะครับ
ครับ
ชุดกันนะครับเก้าหกเจ็ดศูนย์
ครับ ครับ ครับผมครับผม
เออ ให้เก้าศูนย์เท่ากันหกศูนย์น้ำแน่เนาะอาจารย์
บ่ผิดบ่ผิดครับได้ได้หกกับเก้าปีนได้
ได้ ครับผม
ครับ
ถือว่าแนวทางชัดเจนเด้ออาจารย์สมัยเนาะขอบคุณอาจารย์หลายๆเด้อนะครับที่แบ่งปันในทางพี่น้อง
ครับครับครับ อ่า
เอฟ ซี ตลอดเลยครับ
โอ้
อ่า
ค่ะ เอฟ ซี อยากรวยก็ฝากน้ำแน่ใส่ให้เพิ่นจิ้มซะ
ครับผม
หกกับเก้านี่
<laughs> โอ้เก่าเนาะอาจารย์เนาะให้รวยยกช่องนึกเอาเนาะอาจารย์เนาะ เออ
ครับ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 
ครับขอบคุณหลายๆครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
โอ้ครับผมครับผม
อาจารย์สมหมายก็ให้มาแล้วเด้อนะครับสำหรับแนวทางสายด่วนของเพิ่นเลขเพื่อนบ้านฟังเล่าวนะครับ ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด เด้อนะครับสำหรับอาจารย์สมหมาย เพิ่นก็เข้าเทิงสองเด้งนะครับ เข้าเทิง แปดเก้าด้านหน้านะครับ แล้วก็มาเข้าเลขวิ่งหกนะครับก็ถือว่าสุดแนวทางเพิ่นสุดยอดนะครับสำหรับเลข วิ่งของอาจารย์ เนาะ สมหมายนะครับ ก็ตามต่อคือเก่านะครับผมเลยก็ตามให้แล้วนะครับสำหรับแนวทางเพิ่น วันนี้ก็มาด่วนๆคือเก่าเด้อพี่น้องนะครับผู้ รอคอยแนวทางของอาจารย์สมหมายก็ คงจะได้ไปชมนะครับไปลอยากเบิ่ง มักตัวใดซื้อตัวใดก็ลองพิจารณาเบิ่งเอาเด้อนะครับ สำหรับแนวทางของอาจารย์สมหมายนะครับ เรียกเพิ่นมาแล้วนะครับด่วนๆเนาะ นะครับเนาะสำหรับของเพิ่น ก็มีมาบ่หลายตัวนะครับกับมีคือเก่านะครับ เลขจับคู่สี่คู่นะครับ แล้วก็มี เลขกันอยู่สองคู่เนาะนะครับทั้งหมดก็ม้วนก็ ประมาณหกคู่นะครับแล้วเลขวิ่งนำนะครับ เลขเพิ่นบ่หลายตัวดอกอาจารย์สมัยนะครับ พี่น้องมักตัวใดก็ลอง พิจารณาเลือกสรรเอานะครับเนาะ มีตัวเฮามักบ่นะครับ หรือจะมักตัวใดก็เลือกเอานะครับ ส่วนอาจารย์ท่านอื่นนะครับก็พยายามลงให้เรื่อยๆเด้อนะครับ อาจารย์ ปู่สามเงานะครับ ปู่ สุยชัย อาจารย์ท่านนั้นท่านนี้เนาะก็ ถือว่า ลงให้เรื่อยๆนะครับเนาะนะครับก็ติดตามดีๆเด้อนะครับ เลขอาจารย์สมหมายนะครับก็มีเลขวิ่งเก้านะครับกับเจ็ดนะครับจับให้เก้าห้าเก้าศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดเก้านะครับ ตัวกันคือเก้าหกเจ็ดศูนย์ ชุดกันอีกตัวหนึ่งคือ หกศูนย์เด้อนะครับสำหรับของอาจารย์สมหมายในวันนี้ก็ขอให้โชคให้หมานกันสุขสุขคนสำหรับแนวทางของอาจารย์สมหมายเด้อนะครับ ตัวเลขว่าหลายคู่เนาะ ลองติดตามลองรับชมกันครับ ตามนี้ล่ะ ถูกๆกันสุขสุขคนลำลำเรื่อยๆนะครับ สวัสดีครับ